ถึงแล้วนะคะ วันนี้เกดจะพาทุกคนมาเลอริชคอนโดนะคะ ห้องที่เกดจะพามาดูวันนี้นะคะ มีขนาด แปดสิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ครัวใหญ่ สอง ระเบียง และฟิกที่จอดรถ มุมแรกของห้องนะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่น มีขนาดกว้างและใหญ่ เหมาะกับการวางโซฟาและชั้นวางทีวีอยู่ในระยะที่ดีมากๆ ติดระเบียงใหญ่ยาวไปจนถึงห้องครัวเลยนะคะ วิวสระว่ายน้ำมองเห็นสะพานภูมิพล กลางคืนไฟสวยงามมาก ห้องนอนใหญ่เฟอร์ครบ มีพร้อมทั้งตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และเตียง หก ฟุต ติดระเบียงวิวดีลมเย็นประหยัดไฟสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของวิวจะเป็นวิวเดียวกันกับระเบียงห้องนั่งเล่นเลยนะคะ ห้องถัดมาเฟอร์ก็ครบเช่นกันนะคะ แถมยังสามารถดัดแปลงจากห้องนอนเนี่ยเป็นห้องทำงานหรือห้องอ่านหนังสือได้เลยด้วยค่ะ ถึงคิวห้องน้ำกันบ้างค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะไม่เบาเลยค่ะ ใหญ่สะอาดโปร่งและกว้าง แบ่งโซนแห้งเปียกชัดเจนเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ห้องครัวที่นี่จัดว่าใหญ่มากๆ วางตู้เย็นและเครื่องซักผ้าได้ยังไม่อึดอัดเลยจ้า ครัวที่นี่ built-in อย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจาน ชั้นวางจาน เตาไฟฟ้า รวมถึงการปูกระเบื้องเพื่อให้ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ ตู้เก็บของก็มีกันไปแบบจุกๆ ทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะคะ มาถึงอีกฝั่งกันบ้างนะคะ จะเป็นมุมทานอาหารเช้าหรือทานกาแฟมีเก้าอี้พร้อม เป็นมุมที่น่ารักมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญยังติดระเบียงอีกด้วยนะคะ ระเบียงห้องนี้จัดว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ ส่วนกลางที่นี่จะมีสระว่ายน้ำและฟิตเนสนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่รักความสงบ เพราะว่าคอนโดนี้บอกเลยว่าสงบเงียบมากๆเลยค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะน่าจะถูกใจใครหลายๆคนมากๆเลยนะมีถึงสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำนะคะรวมถึงห้องครัวที่กว้างมากนะคะที่จอดรถเนี่ยไม่ต้องไปแย่งกับใครเลยนะคะสามารถฟิกจอดในที่ของตัวเองได้เลยค่ะระเบียงห้องนี้เนี่ยมีถึงสองระเบียงด้วยกันนะคะแล้วที่สำคัญสุดๆนะคะคือราคาย่อมเยามากๆนะคะถูกมากๆเรียกว่าถูกสุดในโครงการดีกว่าค่ะถ้าใครไม่เชื่อนะคะโทรหาเกดที่เบอร์นี้เลยค่ะวันนี้นะคะเกดขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกดจะพาไปชมที่ไหนนะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ